น้ำหนึ่งควายดีรถดับเลย รถดับน้ำหนึ่งเปลี่ยนมาซ้อนท้ายพี่ก็ได้นะน้องควายก็แช่น้ำนี่เห็นไหมควายก็กินหญ้าคลาสสิกครับเนี่ยเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเนี่ยทำหมูกี่ตัวครับ
3 ตัวค่ะ
อันนี้คือทำลาบเนาะครับ โอ้ อร่อยมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
หมูดอยอ่ะ ของตะบื้อตะบื้อกินแล้วครับ หัวเราะใหญ่เลยถ่ายรูปกับคุณพ่อว่าอะไรเนี่ย โอเคโอเคคุณพ่อโอเค
เอา
เราเตรียมตัวที่จะเดินทางกันนะครับวันนี้ก็จะมีน้องมด น้องนุชแล้วก็ น้องบีม
บิว
น้องบิวไปเล่นน้องบีมตรงไหนเนี่ย น้องบิวนี่คือพระเอกบ้านพอรักนะครับนี่เป็น
น้องชายนุช
แฟนจะบอกเป็นแฟนคลับพี่ซะหน่อยคือนุชก็จะพูดอะไรอย่างนั้นล่ะ หัวเราะอีกแล้วคือฟังเสียงหัวเราะทุกวันนี้คนดูฟังไม่ได้ก็เพราะเสียงหัวเราะน้องนุชครับลำโพงจะแตก
แต่เพียว
วันนี้จะไปไหนบอกคนดูหน่อยที่โอ้โหสาวไว้มาต้องนานแล้ว
วันนี้จะพาพี่เน่ไปสันปะเกียะแต่ว่าจะไปทางป่านะเป็นทางป่าที่แบบลำบากหน่อย
โอเค จัดไปเดี๋ยวถามน้ำหนึ่งก่อนน้ำหนึ่งเคยไปไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไป
ทางนี้น้ำหนึ่งยังไม่เคยไป
ทางนี้หนูยังไม่
ทางห้วยกุบกับเคยไปไหม
เคยค่ะ
อ๋อมันจะมีเข้าได้หลายทางเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยพอดีพี่ก็ไม่เคยไปจากจะให้คนท้องถิ่นนำทางไปนะครับ
เรามากันอีกแล้วงานเนี้ย
น้องบิวเคยไปไหม เคยนะวันนี้พาลุงมาทีเอ้ยพาพี่ไปที <laughs> เรียกผิด นะเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะครับก็ตอนนี้คือเกือบจะ10 โมงครับก็จะใช้มอเตอร์ไซค์3คันแล้วก็ที่เหลือก็จะแวะเที่ยวตามหมู่บ้านพ่อน้องนุชบอกมีหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้กันนะครับนะ
โอ้ย
คุณแม่เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวมานะครับตอนเย็นนะสวัสดีครับ เราน้ำหนึ่งไล่ควายครับทุกคนน้ำหนึ่งควายดีเขากำลังจะ <laughs> ใจเย็นเขากำลังไล่ควายทุกทุ่ง <laughs> หยุด ลบควายก่อนเดี๋ยวควายลบควายก่อน แอบให้ควายไปก่อน เขาจะไล่ควายลงเรือน้ำหนึ่งไล่ควายกลับบ้าน เขากำลังจะไล่ควายลงทุ่งลงนาครับน้ำหนึ่งไล่ควายกลับบ้านนั่งหามากเลย ขอโทษนะครับเพื่อนๆ ขอโทษนะครับ พอดีน้องสาวพี่ไม่เคยเจอเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไว้งวดหน้าเดี๋ยวพี่จะตักเตือนน้องสาวนะครับ โทษทีคุณป้า ตกใจหมดเลยอะเมื่อวานเจอกันแต่ควายกลับบ้านวันนี้ควายกำลังจะลงทุ่งนะ พอดีน้องสาวผมไม่เคยเลี้ยงควายครับ <laughs> พอดีเขาอยู่แต่ห้างครับขอบคุณนะครับคุณป้าโทษทีนะครับไปครับ ควายตกใจควายจะกลับบ้าน ทุกคนครับวันนี้เราจะเริ่มเดินทางไปสันปากเกียนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่ อีกเส้นหนึ่งนะครับไม่ใช่เส้นทางที่เราไปทางป่าข้าวหลามครับซึ่งมันจะมีแยก ซ้ายก่อนถึงสะพานแขวนสะพานแรกนะครับแต่ว่าเราจะต้องข้ามน้ำตรงบริเวณที่ออกจากเมืองคองไปก่อนนะครับ เรื่องราวการเดินทางแบบนี้ทุกคนคงได้เห็นเส้นทางใหม่ๆกับบรรยากาศที่ผมอยากจะพาทุกคนไปชมนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างร้อนใจและก็ตื่นเต้นสำหรับการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ครับ นะเดี๋ยวข้ามน้ำไปแล้วก็ไปดูเส้นทางตรงเส้นทางใหม่กันนะครับรับรองว่าสุดแน่นอนครับเส้นทางจะยากนะครับ ยิ่งกว่าเดิมนะครับถ้าฝนตกนี้ไม่แนะนำให้มานะครับนี่อ่ะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์นะโอ้โห เปียกไหมเปียกไหมเปียกไหม เปียกไหม <laughs> นึกว่ารถหลังมา เดี๋ยวให้ขับไปก่อน โทษทีรถดับเลย รถดับ แต่รอดไหมวะเนี่ย นี่ยังไม่ออกจากเมืองคองรถดับแล้วหรอ ได้ปะนึกว่ารถดับแล้ว เอาผมข้ามก่อนนะครับ นึกว่ารถดับไม่ได้ใช่ไหม ไปครับ มากันหรือยังสองสาวมาแล้วครับนี่ มดสาวแซ่บกินลุยครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องให้แล้ว ตรงมาเลยตรงมาเลยสะพานขาด <laughs> นึกว่าจะตรงมาเนี่ย เฉยเฉยเฉยดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง
ที่นั่น
ฮะ แล้วเนื่องเปลี่ยนมาซ้อนท้ายพี่ก็ได้นะ
ก็ว่าอยู่ค่ะ
ดูป้ามดเขาขับรถไม่มีความมั่นคงเลยอ่ะ
มีความว่ากลัวอะไรกลัวน้องเขาตกค่ะ
เจนุชก็ยังไม่มาครับนะไปเลยป้ามด เดี๋ยวมาข้ามสะพานนะไปรอตรงทางแยกนะ เจมดไปก่อนนุชยังไม่มาเลยรถยังดับอยู่ข้างทางหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน ยายนุชมาแล้วครับทุกคน นึกว่ารถดับไปแล้ว ได้ไหมอะไรหล่นเอ่ย อะไรนุช อะไรหล่นนะ
อันนี้มาบ่อย
อ๋อคืออะไรหลุดนะไอ้ที่เหยียบหลุดทุกคน
หลายรอบแล้วหลายรอบ
ของนุชหรือของใครเนี่ย เก็บไปก่อน <laughs> ใส่ด้วยกันได้
ไม่ได้จริงนี่มันได้เห็นด้วย
ป้าเดี๋ยวดูก่อนหากับข้าวด้วยเดี๋ยว ของแท้ของเทียมเดี๋ยวดูก่อนดวงนี้ก่อน คนละข้างว่ะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นวงกลม
ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน
อันนี้เป็นวงกลม
มันพังไม่ได้อยู่พี่
ใช้ได้ใช้ได้เก็บอะไรตามข้างทางครับทุกคนเราตามไปเจอกันตรงแยกนะ โอเคครับก็เดินทางกันนะครับนี่ตรงนี้คือจะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์สำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวครับต้องระวังนะครับตรงมานี่บลื้ดเลยนะครับนะล่นเลยนะครับสะพานไม่ขาดอยู่นะครับเนี่ย ใครไม่เคยมาเส้นเมืองของเส้นนี้จะมาเร็วนะครับล่นแน่ๆครับทางมันชันด้วยนะครับเนี่ยตอนขึ้นก็อันตรายนิดนึงนะครับแต่ว่าขับได้นะครับนะต้องระวังนิดนึง วิวตรงนี้สวยมากเลยครับทุกคนตรงนี้จะเป็นเถียงนาของชาวบ้านนะครับที่เขาใช้ในการหลบหรือแม้กระทั่ง ทำอาหารแล้วก็เป็นที่เก็บ วัตถุดิบหรือแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์พืชที่จะนำมาเพาะปลูกเห็นไหมครับโซนนี้ที่เป็นบริเวณโซนที่เป็น น้ำแล้วก็จะมีรถไปดูเห็นไหมครับตรงนี้คือข้ามได้นะ แต่ว่าเราจะไม่ข้ามนะครับ เราจะคงอยู่ตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับซึ่งถ้าเราลงมาจากดอย เราตรงไปเนี่ยมันจะเป็นสะพานที่ข้ามไปป่าข้าวหลามตรงนี้มันจะเป็นสะพานแขวนที่ผมข้ามบ่อยๆให้ทุกคนดูก่อนเพื่อใครมาสันปะเกี๊ยะจากเมืองคองจะได้ไม่หลงนะครับตรงนี้เป็นสะพานเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นสะพานเลยเห็นไหมแต่ว่าเราไม่ข้ามนะปกติเราจะข้ามไปปากข้าวหลามเนี่ยเราจะข้ามสะพานหรือไม่ก็ข้ามน้ำเช่นกัน แต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับถ้ามาจากเมืองคอง รถมาปั๊บ ไม่ต้องตรงมันทับเนี่ยเลี้ยวเลยนะครับ น้ำหนึ่งก็เคยไปแล้วครับสันปะเกียแต่ว่าไม่เคยมาเส้นนี้ไงมันก็มาได้หลายเส้นเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะบอกไลน์ให้น้องนะครับส่วนรถกับ น้องชายนี่มาบ่อยนะครับเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดถึงทางแยกเราก็จะรอกันนี้ครับมันจะได้ ไม่พลาดกันนะครับเนี่ย ทางก็จะเป็นแนวลูกรังนะแต่ว่าข้างในจะยากหน่อยนะครับ น้องหนึ่งบอกว่าก็ยากพอสมควรนะครับก็คล้ายๆกับกุ๊กกัป จะลงเขานะครับเดี๋ยวให้น้องเลี้ยวเลย นี่เลี้ยวซ้ายไปนี่เลยใช่ใช่ใช่นะ ไปได้เลยจ้ะ ได้เลยตรงเลย นะครับเดี๋ยวเราจะตามน้องมด กับน้อง น้ำหนึ่งไป นี่น้องชายกนุชมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอกันบนเส้นทางเดินทางนะครับมันจะมีหมู่บ้านให้แวะประมาณ2หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆเงียบๆครับถ้าเจอคนเราก็จะเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศแล้วก็ดูวิถีชีวิตของเขาข้างในแต่เกิดไม่มีอะไรเราก็จะยิงตรงสู่ห้วยกบกลับครับนะ ทางมิกกี้เลนทุกคน <laughs> ไม่อยากเปื้อนครับแต่วันเลย น้ำไหล ปลาข้าวโพดไร่ข้าวโพด โอ้โหดูทาง ซ้ายขวาซ้ายขวาเช่นกันแต่ว่าไม่มีคอนกรีตหนาๆมา <laughs> อำนวยความสะดวกครับ มีแต่ทางคันดินล้วนๆครับที่เป็นดินทรายแล้วก็ น่าจะลื่นถ้าเกิดมีฝนนะครับ ไปกันต่อ ทางไม่เรียบนะครับทางขับอย่างนี้ครับแต่ได้บรรยากาศการขี่เอนดูโรมากเลย โอ้โห สุดมาก มันมีเฉียงของคนด้วยครับเนี่ย มีควายด้วยนะครับอ๋อนี่เลี้ยงวัวครับมีเขียงของคน น่าจะเป็นชาวบ้านที่มา ปลูกข้าวอะไรแถวนี้ด้วยนะ ไป ไม่แน่ใจว่าใช่บ้านหมู่บ้านหรือเปล่า อันนี้หมู่บ้านคนหรือว่าแค่เถียงนาเนี่ย อันนี้เป็นบ้านคนหรือว่าเป็นเถียงนาน้องนุช
ไหน
เนี่ยแถวเนี้ยโซนเนี้ย
ตรงนี้คือหมู่บ้าน
หมู่บ้านเหรอหมู่บ้านอะไรที่ว่าเงียบๆที่ว่าเล็กๆนี่น่ะ
ไม่ใช่หมู่บ้านแม่กอกค่ะ
อ๋อแม่กอกอ๋อแต่ที่ว่าพี่ว่าเล็กๆแล้วนะอยากมาค้นหานะคือมันใกล้มากเลยคงไม่ได้แวะนะ แต่เป็นคนอะไรอ่ะ
ลองไปดูก็ได้ ลองไปดูคะกะเหรี่ยง
เอาเป็นคนเด็กคุยกับมดรู้เรื่องสิ่งเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูน่าสนใจนะ ไป โอ้ยดู ทุกคน โอ้ดูกระท่อมไปนาตรงนี้สวยมากครับลองดูนี่ คือน้องนุชกำลังไปแล้วไม่รอแต่ว่าผมเห็นหมูกับควายครับตรงนี้ครับนี่ ควายกำลังกินน้ำแล้วก็เล็มหญ้าข้างทางนะครับนี่เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับโอ้โหสวยมากเลยเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพทุกคนได้ชมครับแล้วนี่เอากี้มีหมูกำลัง เอาไปไหนละ เอากี้หมูเอามากินไอเนี่ยไอตรงนี้แล้วไปเลยครับได้ยินเสียงผมแล้วก็วิ่งเนี่ยตามรูเนี่ยไปเลยเมื่อกี้มีประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยรอยังอยู่เลย นะครับเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยนะครับแล้วมันเป็นภาพที่สวยมากนะครับ โอ้ผมไม่เคยมาผมรู้สึกโอ้ชอบมากเลยนี่น้องควายก็แช่น้ำนี่เห็นไหมควายก็กินหญ้าเนี่ยโอ้โหเป็นภาพที่ดูดีมากนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆไปตรงไหนเดี๋ยวทางแยกเขาไม่รอเรานะครับแต่ว่าดูดิ โอ้โหดิโอ้ธรรมชาติดีจริงๆครับสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลย อ่ะไม่ทันแล้วนะไปเดินทางนะครับ
นี่ข้ามเลยเดี๋ยวผมข้ามสะพาน
เอ้า
เดี๋ยวรถผมจะดับ
มีสะพานด้วยเหรอ เอาเหรอ
ไอ้รถไม่ข้ามได้
มีสะพานด้วยทุกคนจริงป่ะเนี่ย เดี๋ยวถอดเกียร์ครับ อ๋อมีสะพานด้วยเว้ย ตัวนี้เป็นทางที่เป็นลงน้ำครับดอกก็บอกมีสะพานนะ มากันแล้ว มีทางลัดไม่บอก ให้สาวๆไปก่อน ไป โอ้ย สาวๆอันนี้คือหมู่บ้านอะไรเนี่ยน้องนุช
มะกอกค่ะ
เอ้า แล้วเส้นทางเมื่อกี้ไม่ใช่มะกอกใช่ไหม มันเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้
หมู่บ้านเดียวกันครับ
อ๋อแต่คนละย่อม
แต่นี่เขาแยกออกมาอยู่มุม
อ๋อ
ที่ปอไม่แดงไม่ใช่เหรอ
โอ้แต่
ในกล่อง
อ๋อไม่ก็เหมือนกันอ๋อแต่ว่าเดี๋ยวถามก่อนน้องน้ำหนึ่งเคยวิ่งมาเส้นนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยมาเส้นนี้เลย
พี่แม่ประลำพิธี พี่เขาแซ่บไม่ดี
หมูคอกหมูทุกคน เฮ้ยแต่เขาเลี้ยงหมูใต้ถุนดีมากเลย
พี่แม่บอกว่านี่คือลำพิธีนะคะ
แล้วไก่ก็ยังเป็นอันนั้นเลยที่เขาทำพิธี
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปเส้นนี้หรือว่าเส้นนี้เนี่ย
เส้นนี้ครับ
เอาเส้นนี้นะแต่ว่าตรงนี้คือน่าจะไปนาเขาได้เนาะ โอ้ดูเขาไอ้นี่ไงเขาเก็บไอ้เนี่ย
ไม่ใช่
หน่อ นะครับตรงนี้ก็เป็นปากกยอเนาะ
แกไปยอดละ
เก็บไว้ครับ
อ๋อขออนุญาตดูนิดนึงนะครับดูหมูหน่อย
ครับครับดูได้ครับ
ดูหมูเนาะนี่ครับมีหมูหมูนี่คือหมูปล่อยเลยทุกคน
เมื่อกี้เขาบอกว่าเส้นนี้มันยาก
สี
เส้นไหนอ๋อมันไปได้สองทางใช่ป่ะ
บันเลยแล้ว บ้าปากเกียในบันเลยแหละบัว
เดี๋ยวลองให้น้องนุชถามทางว่าเส้นไหนมันง่ายเส้นไหนมันยากเดี๋ยวผมดูบรรยากาศก่อน
อันนี้ก็ยังจะ
ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า
หมูเว้ย
ฮะ
ไอ้ทางหลักเนี่ยมันยาก
ทางหลักยากใช่ไหมเขาบอกให้ไปทางนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เราเจอคนข้างทางเขาบอกให้ไปเส้นทางนี้จะง่ายกว่านะครับแต่ว่ามันไม่มีรถยนต์ไปเลยนะครับดูดีเป็นเส้นทางมอเตอร์ไซค์ล้วนๆแล้วก็เข้าป่า มันจะเป็นเส้นทาง unseen เลยอะ สำนึกพูดปากกยอได้เหรอ
เมื่อก่อนพูดได้ค่ะ
แล้วมันพูดได้เพราะว่ามีแฟนเป็นปากกยอเปล่า
ไม่มี ไม่เคยมี
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีแฟนเป็นคนเมืองแล้วนะ
ยังมีอยู่ค่ะ
นี่ไปแล้วสับปะเกียอะไรแค่ไหนโบแล้ว
แน่ แน่เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับพี่มดคำตามหา
เดี๋ยว ไปเลยได้สับปะเกียอะไรแค่ไหนโบ
ครับไปเอาไปนี่ครับ
เล่นได้โบนะ อันไหนทางไหนที่มัน
อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นสัตว์ปากเกียนะ
นี่ก็ตะลุแล้วเราทดลอง
คือน้อง
ใช่ไหม
อ๋อเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเฉยๆค่ะไม่เป็นไรแค่เนี้ย
มดถามทางอยู่ คือทางจะยากนิดหน่อยนะ
ไม่เป็นไรแค่เนี้ย
เอออ๋อก็คือ
ถ้าที่สวนส้มมันยากไหมคะที่ต้องลงไปสวนส้ม
ตะลุ เพราะงั้นเราได้แต่ว่ามันลง มาเป็นห้วยอ่ะ
ใช่ใช่มัน
เป็นทางน้ำ
แล้ว
อ๋อ
ไหล
ก็
เนี่ย
อ๋อ
มาเป็นห้องมาเป็น
เดี๋ยวซิ
หัวเกี่ยว
หู
อัตว่า
อ๋ออ๋อไม่คือน้ำมันไหลๆแล้วก็เลยไปเป็นคลื่นนิดนึงอ๋อ
เป็นร่อง
เออได้นะ
อาถึงว่าไปยังเล่นแล้ว
แล้ว
อ่ะที่มีก่อนสูบใช่ไหมคะ
มีพรีเซนเตอร์ด้วย <laughs>
แล้วนี่แล้วทุกคนแก่ละ
เออ
น้องมดเดินดูบ้านตรงนี้หน่อยได้ไหม
อันนี้ก็มีงานแต่งเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้มีบ้านแต่งเหรอครับ
เพราะเราไปไม่ได้
นี่แต่ นัดแต่งโบเนี่ย
อันนี้
โอ้ยมีงานแต่งเนาะวันนี้วันดีใช่ไหมคะ
มีงานแต่งวันดีนะ
ที่เหลืออาเมื่อปันเล็กกันแล้ว
วันนี้วันดีค่ะวันนี้วัน
แล้ว
ปันเล็กแค่เสีย
ดี
เดี๋ยว
กว่าบุก
ไปเลยสิ
อาจจะได้ผ่านไปตรงงานนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่า
เลยสินะครับพี่
อันเล็กแค่แต่ว่าเสีย
เอาแล้วไทยได้ก่อนแล้วเสีย
เออ ได้อ่ะ
ได้นะน้องมดถามว่าไปงานแต่งได้ไหมพอดีมีงานแต่งเยอะครับวันนี้ก็เลยน้องมดก็เลยจะขอเข้าไปดูนิดหน่อยนะครับ
โอ้ยจะเบิร์ดดิ จะอยู่แล้ว
นะเดี๋ยวเอารถขึ้นไปจอดตรงไหนดีอะ
พาไป
คุณ
จอดตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เลยค่ะ
จอดตรงนี้ได้ไหมครับคุณลุง
ฮะ
จอดนี้ได้เนาะ
ได้ไหมโอ้จอนี้ได้ไม่เป็นไร
เอ้า จะกลับบ้านเหรอ บิวไปส่งที่ป่าเท่านั้นเลย <laughs> ตัวใครตัวมันนะพี่ไม่ไปตามนะ เดี๋ยวเอารถหลบก่อนครับเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านหน่อยนะครับจอดนี้ก็ได้น้องริมเนี่ยเดี๋ยว
ขับขึ้นไปข้างบน
อ่ะ
ไปทางนู้นไม่ใช่เหรอคะ
ขับขึ้นไปเลยอ่ะน้องบิวขับขึ้นไปเลยอ่ะขับรถขึ้นไปครับนะไปชมบรรยากาศที่นี่นิดนึงนะครับ หมู่บ้านที่นี่คลาสสิกมากครับเนี่ยโอ้โหแล้วเข้าไปทางไหนวะเนี่ย ผมกำลังงงนะครับเนี่ยอ๋อ น้องมด น้องๆเราครับเดินไปเที่ยวชมในหมู่บ้านนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับผมชอบความเงียบสงบและความเรียบง่ายนะครับแต่ว่าเส้นทางไปน่าจะเป็นเส้นทางเนี้ย บางครั้งเรามาเองเราก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูตรงนี้ก่อน นี่ครับคลาสสิกครับเนี่ยเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเนี่ยคือเส้นทางที่เราจะต้องไปนะครับ เขาบอกเดี๋ยวเรามาตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ใช่ไหมน้องบิว
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอ้โหดูทาง
เนี่ยพี่ ทางตรงดินแดงๆน่ะ
นู่นน่ะโอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าจะยากจะมีร่องน้ำอะไรเงี้ยทุกคนดู โอ้โหเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะต้องไปกันนะครับ โอ้โหทางนี้สุดจัดเลย <laughs> ทางขึ้นเขาทางชนบทแท้ๆครับนี่คือเส้นทางของโลกที่เรา อยากให้คนได้ชมนะครับไปสุดจุดที่อันแน่ทัวร์นะครับ คลาสสิกนะ
เงียบสงบดี
เงียบสงบดีอยู่บ้านน้อยในป่าใหญ่ที่เราไปนี่คือเยอะมากเลย น้องมดก็พูดภาษาเดียวกันได้ก็
หมู่บ้านมีแค่นี้
ประมาณกี่หลังไม่รู้เนี่ยย่อม
เกิน20กว่าพี่
ๆนะ
10 กว่า
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราได้เดินทางกันนะ ตะบื้อตะบื้อ
แล้วจะปัวผมไม่เอา
โอเคตะบื้อตะบื้อ วันนี้กำลังทำกับข้าวกันเลย สวัสดีครับอูมูซูเปอร์ อ๋ออันนี้ทำน้ำมันนะครับแล้วก็ย่างหมู
เจ้าแม่ละเจ้า
อ๋อ น่าสนใจมากเลยกับวิถีชีวิตบ้านๆ อันนี้ทำหมูกี่ตัวครับ
ฮะ
ทำหมูกี่ตัวครับ
สามตัวค่ะ
3 ตัวเลยเนาะ
แกปัญญาเนอะ ไหนอะเจ้าสาว ไม่ใช่ปะเราแล้วปะล่ะ
ครับขอบคุณครับนะเนาะขอชวนกินข้าวด้วยครับเนี่ย ครับขอดูเลยนะครับ
หนูไม่รู้ภาษาปกยอ
ต้องให้มดแปลไงแต่เขาก็ต้อนรับดีเขาก็พูดกลางได้อยู่ อันนี้คือทำลาบเนาะ ครับ
นี่มาใครเสียไร
ลาบ ลาบลาบ
ใช่เหรอ
ลาบโอ้นี่เขากำลังจะทำลาบน้องมด
ลาบ
ลาบนะครับ
ทำลาบ
ทำลาบนะคะและนี่ก็น่าจะต้ม
อ่า
อัน
เครื่องในใช่ไหมคะ
นี้ต้มอะไรครับ
อันนี้
โอ้
ต้มเครื่องใน
อ๋อต้มข้างในเนาะ
ไส้หมูเครื่องใน
ครับ ครับอ๋อ
ค่ะ
นะครับ หมูทำ3 ตัวนะครับคนที่นี่น่ารักมากแล้วก็ตำพริกแกงไปแล้วเนาะ
ค่ะนี่พี่แก
อ๋อ อันนี้พี่ก็เป็นแฟนคลับน้องมดนะครับเขาก็น่ารักมากเลย
ค่ะเป็นแฟนคลับพี่มดค่ะ
พี่มด อ้าว
พี่เนาะเรียกพี่ดีกว่า
เรียกพี่ดีกว่า
ตอนเรียกแม่นอกดีกว่า
พี่มดเขาอายุ30แล้วครับ
อันนี้ก็30แล้วค่ะ
อ้าวเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเสี่ยวเป็นเสี่ยว
ค่ะ
อันนี้เขาจะทำลาบค่ะ
ดูเมนูลาบหน่อยว่า
นี่ทำลาบแล้วก็ต้ม
ครับ
ยำค่ะต้มยำแล้วก็ลาบ
ต้มยำเนาะอ๋อ
มากูด้วยดิ
ครับน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินค่ะ
อันนี้เป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับ
เด็ก ค่ะคนที่นี่ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากเลย
เขามา ช่วยกัน
ครับช่วยกันเอาแรงดีเนาะน่ารักมากครับ
อะไรดี
มิตรภาพที่ดีงามตามท้องนุ่นที่เราได้มาสัมผัสผมชอบมากเลยแล้วก็เขาก็ชวนกินข้าว นี่ทีมงานเราไปกินข้าวแล้วครับทุกคนนู่น <laughs> นะครับพอดีเจอบรรยากาศแบบนี้ผมขอเก็บความรู้สึกและความประทับใจนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามาหมู่บ้านกะเหรี่ยงอ่ะคือไม่ต้องกลัว
พ่อแม่พี่น้องนี่คือ
มัน
อดค่ะมีข้าวให้กิน
ค่ะไม่ต้องกลัวอดค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มีข้าวมี
แค่ข้าวนี่มีเลี้ยงให้อยู่ค่ะข้าวกับแกงค่ะหรือว่าน้ำพริกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวที่ก็น้ำพริกเลย
<laughs> เต็มที่ก็น้ำพริกค่ะ
ขอบคุณครับมาดูลาบครับที่เขาทำเสร็จแล้วน้องมดหน่อยดูดิอันนี้เขาคั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะลาบคั่วค่ะ
คุณดอยนะครับ
เขาคั่วนะ
เพิ่นตันไหล
แล้วก็
โหเชียงดาวอ่ะ
มาให้กินแล้วก็จะมีเมนูหมูด้วยเนาะหมูผัดถั่ว
ไม่อย่าพาแม่ก่อไข่แล้วขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็จะมี ไอ้นั่นคือไอ้ที่เราเห็นก็คือเขาเจียวเอากากหมูมากินเอาน้ำมันออกไปแล้วข้าวที่มีคือจะเป็นข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวก่ำเนาะ
ขึ้นไป ไอ้เคยมาอยู่ก้า เนาะ อ๋อ
อร่อย
อร่อยนะ
ไอ้
ข้าวแบบข้าวกะเหรี่ยงเนี่ยแบบเม็ด
บ้านไอ้อยู่ไหน เนาะ
ดูดีมาก
อยู่ไหนอ่ะฮะ
นะ นิดนึงอร่อยไหม
ฮะ
อร่อยมากค่ะ
ไม่รู้มุพัง
ลืมรสชาติข้าวเหนียวไปยัง ข้าวเหนียวกะเหรี่ยงอ่ะ
มึงใจเน่วะ มึงใจเน่วะ
ลาบอร่อยดีค่ะ
ลาอะไร
ไอ้เน่ลูก
วันนี้ขอดูนะ
ที่บ้านอ่ะ
น้องมดลองชิมดูก่อนก็ได้
ก็ชิมนี่ค่ะ
นะครับ
ตับลือ ไม่ขนมให้โอ้บ้า
อืม ขนมด้วยนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีเลย
แย่
ตะบื้อตะบื้อ
โคโค
นี่
เออแต่โอ้ยอีโอเนี่ยอี
ผมลองชิมหน่อยบรรยากาศเห็นหน้าพี่ไหมเห็นหน้าพระเอกไหมเห็นนะเห็นหน้าป้าไหม นั่นแหละ ป้า กินอย่างเดียวไม่คุยกันบ้างเลย
อร่อยอร่อย
อืม ไม่มีอะไรไหม อร่อยมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
หมูดอยอ่ะ
ไม่เหนียวเหรอ เหนียวมันเหนียวเหมือนที่นี่ไหม
ลุงเหนียวกว่าลุงเหนียวกว่า
หมูหรือว่าเนื้อ
หมู
หมูค่ะหมูค่ะ
หมูค่ะหมู
นี่ไม่ทำไม่มีเนื้อมีหมู
ที่นี่มีหมูอย่างเดียวค่ะ
อืม แล้วมันอร่อยไหม
เนี่ย อันนี้เอาที่แป๊บๆกับเรื่องของเรา
อร่อยค่ะ
ตับเลือตับเลือ
ตะบื้อตะบื้อ
ตับเลือเหรอ
พอจะบาดไปเดี๋ยวจะพูดเรา จะ 做的人
อืม
อันนี้อร่อยจริงๆค่ะ
อืม อืม
เนาะ
อืม
นี่คืออะไร
อร่อย
ติดฟัน
มันเหนียวเหนียวเหนียว อ่ะกินกินกิน
หนังเหนียวเหมือนใครคะ
กินลาบอ่ะ ลุงเหนียวกว่านี้จ้ะ ชิมลาบชิมลาบ อืม
อืม
อร่อยน้ำหนึ่งกินน้ำลายหลายรอบครับเดี๋ยวให้น้ำหนึ่งกินข้าวก่อน มาน้ำหนึ่งมา
เดี๋ยว
น้องมดเขาทำอะไร
เขาร้องเพลงอะไรไม่รู้เดี๋ยวหนูขอจำนี่พ่อเจ้าบ่าวนะเจ้าสาวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
โอ้ทุกคนเขาร้องเพลงเป็นสาปากกยอน้องมดไปออกไหม
เงียบไปแล้วอ่ะ คนไหนเขาแล้วเนี่ย
เพราะมากเลยอ่ะ ของตะบื้อตะบื้อกินแล้วครับ
สั่นเอากับพ่อเหรอ เอออือตัวละทาดีนะกันเนาะ
ขอร้องเพลงเพราะ
ฮะ อือทากะอือตัวละดีนะกะ โอ้ต้องรอซะแล้วเหรอ อ๋อร้องไปงั้นเลยค่ะ
ไม่แต่เพราะมากแล้วแปลออกไหมอ่ะ
อือทานจ้ะเหรอ
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมน้องว่าถาม
คนไหนร้องอ่ะ
คนพี่เบอร์7เนี่ย
คนที่เบอร์เจ็ด นี่อือดองก็จะทานเสีย โดนทานจ้ะเหรอ
คืออะไร แปลดิ
ฮะ
ครับแปลว่าอะไร
ฮะ เพลง <laughs> ไม่ใช่
เพลงจีบสาว เพลงเอาเพลงดื่มเหรอ อ๋อ ครับ โอ้โทษครับโทษครับโอ้นี่กับข้าวอ๋ออะไรขอบคุณครับ
ขอเล่า
เอาไปกินนะครับขอบคุณครับ
เพลงขอเล่า
อ๋อเพลงคอเหล้า อ๋อเพลงคอเหล้า
อ่อนแย่
อ๋อคือขอกินเหล้านะ อ๋อแสดงว่าได้ พี่ก็งงมากเลย
เพลงหมักเมาเอ้ยเพลงหมักเมาอ่ะไม่ใช่
เราครับ
คุณแม่อารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
เออน่ารักครับนะ
เกิดที่นี่อารมณ์ดีน่ารักมากเลย
มา น้องมด เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในหมู่บ้านนิดนึงเดี๋ยวให้สาวๆเรากินข้าวก่อนนี่เฮ้ยดูน้องนุชไปหาคุณพ่อดู นุชเอ้ยคุณพ่อนะ
คุณ พ่อน่ารักมากคุณพ่อ
<laughs> คุณพ่อนะ <laughs> อ่ะเออน้องมดเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวหนูใส่รองเท้า
อ๋อพี่นี่พี่บาซ่านี่ พี่บาซ่า
ถ้าเป็นคนสมัยนี้เขาร้อง
ไม่เป็นแล้วนะ
ไม่เป็นแล้วค่ะอันนี้เป็นเพลงสมัยก่อนเลยค่ะ
อืม
ถ้ากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าโดทาค่ะ
เหรอ
โดทาคือเป็นภาษากะเหรี่ยงที่แบบเป็นเพลงของกะเหรี่ยง
อืม อืม พี่ว่าเพราะนะแล้วแปลคือแปลยังไงน้องมดแปลออกไหม
มันมีภาษาแปลของเขาอยู่นะคะ
แต่คืออันนี้มดไม่เข้าใจเนาะ
แต่ต้องแบบเหมือนแบบ ก็เหมือนแบบเวลามีงานศพอะค่ะคือเขาจะมีเสียงภาษานะคะ
อ๋อนะ
นะ
นี่เสี่ยวของน้องมดนะ ไปน้องมดไป พี่นุชหัวเราะยิกแล้วหัวเราะใหญ่แล้ว สาวๆได้ครับขอโทษทีครับ หัวเราะใหญ่เลยถ่ายรูปกับคุณพ่อว่าอะไรเนี่ย โอเคโอเคคุณพ่อโอเค โอเคคุณพ่อโอเค เอาละน้ำหนึ่งอีกคนแล้ว จะอยู่นี่ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยมารับ น้ำหนึ่งอยู่นี่ไหมหนู
มีลูกบ่าวมีลูกบ่าวโอเค
คุณพ่อมีลูกบ่าวกี่คนครับ
พ่อเป็นพ่อเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาว อาเต้ด่าหนูพ่อพ่อคุยกันแล้วดิ
มีลูกกี่คนพ่อ
โอ้รู้เยอะเลย
เยอะแยะเลยพ่อเก็บให้คนนี้สักคนหนึ่งคนนี้ยังไม่มีแฟนเนี่ย โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับเดี๋ยวก็แวะทักทายคนที่นิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องมดน้องหนึ่งน้องนุชก็จะลงมากันนะครับนะแต่ว่าเส้นทางตอนนี้ก็คือจะไปบนภูเขานะครับนะก็เป็นบ้านติดป่าอีกหนึ่งหมู่บ้าน ที่ผมอยากจะ ได้เข้ามาสัมผัสได้เยี่ยมชมได้เห็นวิถีชีวิตที่แท้จริงครับใช้โซลาร์เซลล์เห็นไหมครับเนี่ยเสาไฟกลางหมู่บ้านก็คือจะมีไฟที่เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์จริงๆนะครับนี่คือบรรยากาศที่น่าหลงใหลกับการเดินทางมาครั้งนี้ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวงวดหน้าเราจะมาแบบเต็มๆนะครับนะก็วันนี้เราถือว่าเราออกมาในช่วงเวลาที่มีเวลาน้อยนิดนะครับเลยแวะตามนู้นตามนี้ตามนั้นได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดให้ชมนะครับนะ ไปสุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์นะครับไป เดี๋ยวไปมัดมือหน่อยนะครับ น้องมดก็เป็นเสี่ยวกับเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้
ตับเรื่อง
ตะบื้อตะบื้อตะบื้อ
ตับเรื่องพระโดโอ้สู้เคยก็กันเนาะ
ชอบ นะครับ นี่คือใส่สิ่งนี้คือตรงไหนเอ่ย อ๋อพี่ต้องน้องมดพี่ต้องเอายังไงต้องดึงนะใช่ไหม
ต้องดึงค่ะดึงให้ขาดด้วยนะคะ
เอาแค่ไหนก็ดึงแค่นั้น
อ๋อ
เออนั่นแหละเออ
โอ้โห โอ้โห
แรงเยอะ
ไม่คิดว่า
แรงเยอะ
ไม่
ดีนะครับ ต้องวันนี้เนาะ
เป็นหมดแน่บ้า บ้ามามือเจ๊กา
เดืออะไร
นั่นแหละ
เอา
บ้ามามือจะบ้าจะสอเจ๊กา
ครับตะบื้อตะบื้อ เอาเหรอเพื่อนน้ำหนึ่งเป็นเจ้าสาว แล้วเมื่อไหร่จะมีงานน้ำหนึ่งครับพี่รออยู่นะอย่าลืมบอกนะ
รอคนมาขออยู่ค่ะ
ไม่แน่ไม่อยากจะบอกตาเขามีลูกสาว11 คน
อะ
ไปสิขอสูตรเอ้ย
จริง
ใครคุณพ่อเมื่อกี้นะ แต่เขาบอกว่าลูกแต่งงานแล้วถ้าพี่ฟังไม่ผิด
ไม่ใช่ก็คืออันนี้ลูกคนสุดท้องที่แต่งงานแต่มี11 คนจริงนะ
อ๋อเหรอว้าวแล้วตกลงนุชได้คนเดียวได้ยังได้เบอร์ยัง
เขาบอกว่า เสียใจมาช้าไป ไม่เหลือถึงเราแล้วอะ
คุณพ่อก็ยังแบบคุณพ่อก็ไม่ว่าอะไรไง น้องบิว ได้ยินน้อง น้ำหนึ่งพูดไหมครับ ว่ายังไม่มีคนมาขอ เคลียร์หลังไมค์ครับ <laughs> พี่ไม่แก้ตัวให้ครับเคลียร์หลังไมค์เคลียร์หลังไมค์นะอันนี้เพื่อนสมัยเรียนนะแล้วก็นะ เป็นฝั่งเป็นฝ่ายแล้วดีใจด้วยนะดีใจแทนเพื่อนด้วยนะ รอน้ำหนึ่งอยู่ เดี๋ยวจะมางานน้ำหนึ่งนะ
ค่ะ
ตามนั้นเลยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับเส้นทางยังคงอยู่อีกยาวไกลแล้วก็เป็นแนววิบากแนว adventure แนวฮานุโหดแนวแบบมันๆสำหรับสายลุยครับเดี๋ยวรอชมนะครับ ไปลาเซียวก่อนเดี๋ยวไปแล้วน้องมดไป โอ้มดตัวนี้ระวังนะ ค่อยๆค่อยๆคนเดียวไหวไหมมดเสาล้มกินแซบ จะเป็นมดเสาแล้วมดเสาแซบกินล้ม นุชช่วยหน่อย โหยากมากผมยังไม่ขึ้นมานะอุ้ยแล้วดูทางเล็กมาก โอ้แล้วจะมายังไงวะเนี่ย โหดจัดเลยครับเส้นทางไปสันปากเกียเส้นนี้ อันนี้หมู่บ้านเลยนะ
แม่กอกไม่
แม่กองไม้ถ้าเกิดมาเส้นนี้ต้องระวังครับลึกมาก น้ำหนึ่งลองเดินไปลงข้างล่างสิจ้ามันจะลึกขนาดไหนเนี่ย
ก้มหัวไม่หัว
ครึ่งตัว เหนื่อย
เขาบอกว่าไม่ยาก
เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นมา